สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Catzila Channel นะครับผม เราอยู่กันในเกมที่ชื่อว่า Delta Force นะครับผม วันนี้เราจะไปทัวร์จีนนะครับผมลุยเซิร์ฟเวอร์จีนกัน ก็สำหรับ Delta Force เกมนี้นะครับผมเซิร์ฟ Global นะครับผมยังไม่เปิดให้บริการนะครับ ตอนนี้ยังเปิดบริการแค่เซิร์ฟเวอร์จีนอย่างเดียวนะครับผมก็ไปเยือนถิ่นแดนมังกรขนาดนี้ไม่รู้จะเจอนักรบแดนมังกรมากมายขนาดไหนครับยังไงก็ลองไปรับชมกันดูนะครับ ถ้าใครชอบเกมนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผม
เจอลูกรักเราอะ
อู้
ปืน
อู้ปืนเขาเอาเด้อ
อะไรวะ ปืนอะไรวะน่ะ ต้องลุยแล้วจังหวะเนี้ย
ใช่ใช่
ชาร์จเลย
เหมือนมีตี้บวกกันว่ะ
ขวาตัวหนึ่งอ่ะ
ระวังขวาตัวนะ
สวย
ผมเข้าในนะ
อืม
ซ้าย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  อู้ล้มอ่ะ สวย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 
ล้ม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 
ยิงก่อนยิงก่อน
คิวกูเหรอ แต่แมวเล่นนะ
ใช่ใช่ผมเล่นให้
อืม
快起来，
เหลือตัวเดียว ล้มนะ สองตี้
เออครบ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 ก่อนนะ
อือฮึ
พันยาพันยาพันยา
เห็นเหรอวะแต่แมว
ไม่รู้กูยิงผ่าไปก่อนเพราะมันสโมกไง
โดนนะล้มด้วย
ใช่มันล้ม
เสร็จเสร็จยังจะได้ดัน
手雷出，正在探测。
ไปไปพร้อม
ไม่เห็นตัวแล้วนะ
ออกมันดักอ่ะ
เสียงเดินอยู่ทางนี้ว่ะแต่แมว
อะ
เสียงเดินอยู่หกสิบ
ข้างหน้าเหรอ
บอทเหรอฟิล
แต่ตัวข้างล่างบอดแต่ตัวตรงเนี้ยไม่รู้
ขอส้มเกาะก่อนนะ
อืม
คนตรงเนี้ยคน
เช็คให้หมดแล้วก็ไปนั่งฟังเสียงเคลียร์ของจบ เคลียร์อยู่นาน ไม่มีประโยชน์ โอ้ยเหี้ยเกาะทอ หน้าเอาไม่ลง
ไปออกเลยพร้อมออก
โอ้ยเพื่อนรูดเกาะไปแล้วอ่ะ
เกาะทอคืออะไรอะ
โอ้โหกระเป๋าใหญ่
โอ้ยเอาไม่ทัน <laughs> ซ่อมได้ไหมเกาะอ่ะ
เกาะทอคืออะไรวะ
ได้ดินี่กูซ่อมเลย ไอ้สัส ใหญ่ทุกตัวปะเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ถ้าถ้าถ้าซ่อมได้นี่ถ้าซ่อมได้นี่คุณคุณเอาหมวกนี้ไป นี่เนี่ย
หมวกอะไรอะ
หมวกเซ็ตมาแล้วแหละเอาไว้เดินชน ไอ้ไงไอ้เนี่ยมันร้องกรี๊ดเดี๋ยวเมื่อกี้เจอทีเก้าศูนย์ของทำงานอ่ะ เจาะสามเองนะครับแต่พอดีกูรัวเยอะ <laughs>
แต่แมวของมากันเนี่ย
ฮะ
แบตแปดหมื่นคุณอะ
โอ้ยให้กูเดอะแบกแต่ของหนักๆชิบหาย เหลือเหลือจะเชื่อ
<laughs>
แบบไม่ส่งของราคาแบบสามแสนสี่แสนให้กูบ้างเลย
เข้าตึกปะ
เอาดิมาแล้ว เล่นให้สุดเราอะ อย่าไปกลัวเกงนะทำไมเพื่อนเดินช้าจังอะ
ทำ ไม่ไหวก็ ไม่ไหวก็แค่วิ่งแบบเมื่อกี้แต่กูตอนนี้กูวิ่งไม่ทันนะไม่เหมือนเมื่อกี้นะ สภาพกูไม่น่าวิ่งหนีใครทัน
เซิร์ฟไปหมดละ
คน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 
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
คนละคอนตรงคอนตรงคอนเทนเนอร์
วิ่งไปเอามัน
นี่นี่มานี่แล้วเนี่ย
ตัว
ลงหนึ่ง
ดาว
วิ่งผ่านมากี่ตัว
สองสองสอง
ล้มสองอะ
ผมอ้อมให้นะ
มีตัวหนึ่ง
เฮ้ยมีคนสแกนใกล้ๆอยู่ใกล้ๆเลยนะอยู่ใกล้ๆ ผมให้เต็มที่ไม่เกินรถเนี่ย
ไอตัวเนี้ย ไอตัวกวนสัญญา
ใช่ใช่ใช่
นี่ไง นี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่ที่เดิมที่เดิม ชุบอยู่ชุบอยู่ชาร์จทีชาร์จที วิ่งกลับเข้ามาแล้ว
ล้ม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  หมดเปล่าวะไม่ชัวร์นะผมเจ็บนะ
ไม่บอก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 
ตายเลยตายเลย ขึ้นลูกกะโหลกอะ
สวยครับ
ทีเก้าศูนย์ทำงานว่ะ
โหดเกิน
หิวนะครับเพื่อนโอ้ยเฮียแม่งยิงปาดกูแป๊บเดียวเกาะจะหมด
กินชาหนา
เกาะ เกาะกูละลายเหลือสามสิบห้า แบบซ่อมซ่อมได้แค่สามสิบห้าตอนเนี้ย เข้าไหนแอดมินเลยเหรอ
ใช่
Let's go เฮ้ยถึงกับเราอีกเหรอดูซีเมนต์ ไปไป
ชั้นบน
ข้างบน
ขึ้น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 ไปก่อน
คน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  คน
มันต้องมีไอ้บอสเสื้อกั๊ก เอ้ยไอ้บอสชุดแดงอะ บอสผ้าแดง
แหละตายแล้วตายแล้วยิงแล้ว
ไอตัวกิ้งกิ้งใช่ไหม
ใช่
ใช่ใช่เหรอ
เนี่ยห้าหนึ่งผมฆ่าแล้ว
อ่าถ้าห้าหนึ่งก็ใช่ อ่าใช่ ไม่โหดเหมือนก่อนนะ
ผมยิงเข้าหัวไง
เอไปเวแมนแล้ว
นี่ไงดูดิไม่เชื่อคุณดูหัวมันนี่ หัวแตก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนแอบเปิดเซฟโอ้ สองเซฟเลยอ่ะเกินไปว่ะ
แล้วหัวผมก็แตกเลยนะตอนเนี้ย
ออกเลยได้ไหมล่ะฮัลโหล
มีใคร
<laughs> ออกเลยได้
เออวะนะ
ได้อะไรอ่ะ
ไหม
ได้อะไรอ่ะ ของแดงเหรอ
ใช่ล้านสอง
ไปดิ
เก็บทรงเซฟไม่ได้ด้วยไอ้เหี้ยหกห้อง โอ้ยชื่นใจ
เอ่อตะแมวกับฟิลไปรอที่ทางทางออกกดออกเลย
ฮะ
เดี๋ยวผมไปเปิดให้
ขอออกก่อนจะไม่ได้ล้านสองแล้วเนี่ย
โอ้สองโดนสองตัว
ฮะมีคนเหรอ
ล้มหนึ่งเฮียเออคน
ผ่านแล้ว
นึกว่าตัวเดียวไอสัตว์สองตัวไอ้เฮียเอ้ย ทีเก้าศูนย์เอาล้มไปหนึ่งทิ้งทิ้งของแดงไว้ก่อนตะแมวหาที่ทิ้งไว้ก่อน อยู่ตรงอยู่ตรงมุมนะ ได้ชุบกัน
ชุบขึ้นแล้ว
นี่นี่นี่ตรงผมเลยซ้ำผมซ้ำผม จะซ้ำผมหาเหลี่ยมล็อกผมเลย
捂好耳朵，要打雷了。
โอ้นึกว่ามีตัวเดียวไอ้เหี้ย
เหม็นรอก่อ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 น
ไม่โดนนะ
อยู่ขวาอยู่ขวา ทางเลี้ยวขวาสโมกชุบด้วยป่ะฟิวให้ตาแมวล็อกให้
อยู่เลี้ยวขวาใช่ไหม
ระเบิดระเบิดระเบิด
ใช่ใช่อยู่เลี้ยวขวา ทางเนี้ยไปได้ทางเนี้ยไปได้ มันมาเดินมาเดินมาทางที่ตาแมวล็อกเมื่อกี้เนี่ย
ฟิวฟิวหลบมาปั๊มเลือดหลบมาปั๊มเลือด
ต้องต้องดันว่ะ
ฟิวหลบ โอ้โห
เฮ้ย ตาตาแมวยิงไม่ออกอ่ะ ทำไมปืนตาแมวยิงไม่ออกอ่ะ ฟิวอีกตัวระวังอีกตัววิ่งไปแล้ว
อือหือ
ทำไมปืนตาแมวยิงไม่ออกอ่ะเมื่อกี้เนี่ย
เกียร์หนึ่ง
รับฝันกันล้านเลยสัตว์เอ้ย
เห็นหน้าเดียวไง
เอ้ยแต่มันยิงไม่ออกวะเมื่อกี้
เออผมเห็นตาแมวยิงแล้วก็หยุดถ้าถ้าออกยังไงมันก็ตายไปเพราะนัดแรกเข้าหัวไปแล้ว
เมาส์ผม เมาส์ผมไม่ค่อยดี ขอวิ่ง safe ใกล้ก่อนได้ไหม แบบแบบมัน reset กลับมาที่เดิมไง
อ๋อ มันก็ต้องแอดมินหรือเปล่า
ฮะ
ขอไหนขอลองวิ่ง
ใน ในรูในรูในรู
ตายเลยตายเลย
เนี่ยเอาอีกแล้วไอ้เหี้ยปืนกูเอาอีกแล้ว
ดีนะผมยิงช่วยอยู่
อะไรเนี่ย ปืนกากปืนกาก เซตเริ่มต้นเซตเริ่มต้น
เฮ้ยมีมีข้างบนมีอีกข้างบนมีคนอีก
ผ่านแล้ว
เปิดเซฟอย่างไม่ลังเล
เปิดเปิดไปเปิดไป
เสร็จเริ่มต้น
ข้างบนมี
โวย
เสร็จเริ่ม
คนอีกนะ
ของทองอันเดียวไอ้สัตว์
ทีก่อน
ตายปะ
มุมนู้นมุมนู้นเจ็บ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 
มาให้หน่อยมาให้หน่อย
โอ้จะล่วงจะล่วง
必须
ครบหน่อยครบหน่อย เจ็บเจ็บ
你在那里呢？
พัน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 
มีอยู่ในโกดังตัวต้องชาย
โกดังไหน
โกดังบนหัวกูนะโกดังนะ
有敌人！
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่ผมยิงมันอยู่ตรงบันไดอะ ไอตัวไกลเหมือนจะออกจะออกมาเล่นข้างนอกใช่ตีมันละมั้ง
ชั้นบนเลยเหรอ ล้ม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  อยู่อยู่อยู่ วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว ล้ม เหลืออีกตัว
ใช้ขึ้นไปไงอ่ะเอางั้นอ่ะ
ปีนปีนตรงเนี้ย
อ๋อนี่ไง
ล้ม
有敌人！
ผมมาสวยสวยสวย
เอหมด
ทีเก้าศูนย์มันลูกรักผมไม่ใช่ลูกรักคุณ
อืม เนี่ยถ้าเมื่อกี้เป็น เอ็ม โฟร์ แล้วผมบอกเลยตายสอง
โอ้ย
เป็นหนูท่อไง
这里有高价值物品。
ดูไง
ไปไป let's go let it go
ไป พวกเราไป
ระเบิดได้นะอันเนี้ยมีนี่นี่ ใช่ปะ
อาตาแมวผมเห็นเพื่อนผิดหวังจากเกมที่แล้ว
เกินใจคำว่าผิดหวังเลยเหรอวะ
<laughs> มาให้รางวัลปลอบใจแล้วกัน
โอ้ย หน้าแห้งเลยแบบ
ใช่เหรอ
ใช่
我的剑下没有秘密。
เนี่ย นี่นี่นี่
เห็นตัวเหรอ
เห็นเห็นเห็น
เอาแม่งอยู่วะ
เออว่ะเป็นไปได้
มีเข้ามาแล้ว ข้างหน้าข้างหน้าหลังเนี่ยหลังตู้เนี่ยตรงต้นไม้เนี่ย
ล้มหนึ่ง
ล้ม
หลังรถหลังรถอ่ะหลังรถยังผมยัง
捂好耳朵，要打雷了。
โดดอยู่โดดอยู่
ล้ม
สวย มีตัวนึงอยู่ตรงร่องอ่ะ
อันนี้ซ้ำนะ
อ่าแหละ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 
หมด
เห็นนะแต่ว่ายิงไม่ได้
ตายปะตัวนั้นอะตัวไกลอะ
ตาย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 
รูด
เห็นนะแต่ยิงไม่ได้ <laughs> แล้วก็เพื่อนรออยู่
สองแสนนะ โอ้ Catzila น่าจะประมาณเจ็ดแสน
อ่าแสนเลยโห ยังไม่ชดเชยความเสียใจเลยเนี่ย